สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคา sur นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วน killer นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะเขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by Daylight Mobile NetEase กันนะครับผม วันนี้ก็มากับตัวละคร The Doctor ของเรานั่นเอง ก็วันนี้ที่พูดถึง Doctor นั้น เพราะหลายคนนั้นยังไม่เข้าใจ add-on ของ The Doctor สักเท่าไหร่ เพราะมันเป็น add-on ที่เข้าใจยากที่สุดของตัวละครแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมไปเอา list จากของพี่บี้บวก หรือพี่ชายสุดที่รักของผมนั่นเอง ซึ่งพี่บี้นั้นก็ได้สรุปมาตามหัวข้อนี้เลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายกันอีกที ก่อนที่เราจะอธิบายกันนั้นรบกวนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยว่าอยากให้สอนเกี่ยวกับตัวอะไร หรือถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆรบกวนกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ถ้ากดแล้ว งั้นเราไปดูการอธิบาย add-on ของ The Doctor กันเลยนะครับผม ครับผม add-on ตัวแรกนั้นก็คือเซตของระเบียบนั่นเอง เซตระเบียบนั้นจะทำให้ cooldown ulti ลดลง ซึ่งจะเป็นตามสีเลยนะครับ ก็คือสีม่วงอย่างมาก สีเหลืองปานกลาง แล้วก็สีน้ำตาลคือเล็กน้อยนะครับ ซึ่งความสามารถนั้นไม่ได้มีแค่ลด cooldown ulti ลง แต่ยังมีการเห็นออร่าไม้ปลอม ก็คือจะทำให้เห็นออร่าของไม้ได้นะครับ แต่ก็คือไม้นั้นก็คือเป็นไม้ปลอมนั่นเอง ซึ่ง sur จะเห็นว่าเป็นไม้อยู่ แต่เข้าไปนั้นอ่ะชนไปอ่ะมันไม่ใช่ไม้จริงๆนั่นเอง แล้วก็มาถึงเซตวินัยนะครับ วินัยนั้นความสามารถนั่นก็คือกำมือช็อตไวขึ้น สีม่วงนั้นก็คือเพิ่มอย่างมาก สีเขียวเพิ่มปานกลาง แล้วก็สีเหลืองนั้นเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ความสามารถอีกอย่างนั้นก็คือเวลาที่ Survivor นั้นบ้าคลั่งถึงขั้น สอง หรือขั้น สาม นั้น ไฟแดงจะติดตูดตลอดเวลา ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องหลอกไฟอะไรให้ยุ่งยากเลย ซึ่งเป็น add-on ที่ดีมากๆเลยอีก add-on หนึ่งด็อกเตอร์นั้นควรมีเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็มาถึง add-on ชุดที่ สาม นะครับ นั่นก็คือสงบ ความสามารถนั่นก็คือ เวลาที่เรากดระเบิดไฟฟ้าสถิต หรือที่ใครๆหลายคนเรียกว่า ulti จะทำให้หัวใจของ killer นั้นเพิ่มขึ้นมาถ้าบ้าคลั่งขั้น สอง ถึงขั้น สาม นั้น ซึ่งจะทำให้ได้ยินเสียงหัวใจของ The Doctor ขั้น สอง นั้นจะได้ยินเป็นบางครั้งบางคราว และส่วนขั้น สาม นั้นจะได้ยินตลอดทั้งเกมเลย ต่อให้เราอยู่ไหนยังไงก็ได้ยินแน่ๆ ก็ถือว่าเป็น add-on ที่ปั่นประสาท sur ได้ดีอันหนึ่งเลย แล้วเราก็มาถึง add-on ชุดที่ สี่ นะครับ นั่นก็คือหน่วงเหนี่ยว ในตอนที่เราระเบิดพลังนั้น เมื่อมีผู้รอดชีวิตอยู่ในระยะ และเห็นออร่า แต่ความสามารถที่ดีของด็อกเตอร์อันนี้ก็คือ เวลาที่ sur บ้าคลั่งถึงขั้นสุดนั้น จะทำให้เห็นร่างปลอมของ The Doctor อยู่ทุกที่เลย ซึ่ง sur เห็นถ้า killer เห็นว่ามีร่างปลอมอยู่ตรงนั้นปุ๊บ ก็ทำให้เรารู้ว่า sur อยู่ในพิกัดนั้นแน่ ๆ แล้ว ถือว่าเป็น perk เปิด map ที่โคตรจะดีเลย ส่วน add-on ตัวที่เหลือนั้นก็คือเป็นพวกช็อตไกล ก็ช็อตไกลก็จะขึ้นตามสีนะครับ สีเขียวก็คือเพิ่มไกลมาก ส่วนสีเหลืองนั้นก็คือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ส่วนสีน้ำตาลนั้นก็คือเพิ่มขึ้นนิดเดียว แล้วก็จะมี add-on เทปซึ่งจะเปลี่ยนการช็อตจากเป็นการช็อตโดยตรง ก็จะกลายเป็นช็อตให้เป็นวงกลม แล้วก็ช็อตเป็นเส้นตรงกว่าเดิมอะจากปกติมันจะเหมือนแบบว่าเป็นทรงกลวยใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นให้แบบมันเส้นตรงมากขึ้น แล้วส่วน add-on สีน้ำตาลนั้นก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่ นั่นก็คือเวลาที่เรากำลังจะช็อตนั้นจะเห็นระยะในการช็อต ซึ่งจะทำให้เราช็อตได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็คือแบบช็อตไม่พับไม้อะก็คือเราจะกะง่ายสำหรับพวกมือใหม่นะครับ แล้วเราก็มาดู add-on สองตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็น add-on ที่โคตรจะดีของ The Doctor เลย เราจะเปิดที่ add-on หมากสีรุ้งก่อนนะครับ ถ้า sur โดนช็อตหรือโดน ulti เราไป จะมีเอฟเฟกต์ใต้เท้า เวลาเดินไปใกล้ๆเพื่อน ไฟฟ้าจะทำการช็อตคนที่อยู่รอบข้าง ก็คือจะเพิ่มสถานะในการบ้าคลั่งเพิ่มมาอีก อย่างเช่น ถ้าคนโดนไปสอง stack ครึ่งแล้ว อีกทีหนึ่งคือ stack สาม ถ้าเราเดินชนกันปุ๊บอย่างเงี้ย ก็คือการเป็นขั้นสามทันทีเลย ซึ่งมันเป็นแบบว่าโคตรจะดีเลยนะ ถ้าแบบว่าคนอยู่ใกล้กันแล้วทำให้แบบเรารู้ด้วยนะว่าคนมันอยู่ใกล้กันอ่ะ เพราะแบบว่าเวลาที่ sur เดินชนกันอ่ะ มันจะทำการกรีดร้องก่อน ถือว่าเป็น add-on ที่ปั่นป่วนประสาท sur ได้ดีสุดๆไปเลย แล้วก็มาถึง add-on ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ ราชันสีรุ้งความสามารถนั้นก็คือทุก add-on ของระเบียบวินัยสงบ แล้วก็หน่วงเดียวนั้น ก็คือที่พูดมาทั้งหมดนั้น ถ้าเราเอา perk หมากรุกราชันไป เท่ากับเราใส่ add-on เท่ากับ สี่ อันของ The Doctor เลย ซึ่งเป็น add-on ที่ โอ พี สุดๆ ของ The Doctor แล้ว ก็คือใส่ หนึ่ง เท่ากับ สี่ เลย ตอนนี้หลายคนก็คงเข้าใจ The Doctor กันมากขึ้นนะครับ ส่วนที่บางอันนั้นไม่มีวิดีโอขึ้นมาให้ดูนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะไม่ได้อัดคลิปแบบว่าใส่ add-on ทุกอันไว้ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วเราก็มาดูที่ perk กันก่อนเลยนะครับผม ครับผม perk ตัวแรกนั้นก็คือธนาโทเอาไว้ยื้อเกม ส่วนที่ สอง นั้นก็คือ Hex Rune อันที่ สาม นั้นก็คือเช็ดเลือดไวหรือ Save the Best for Last แล้วก็ส่วนอันที่ สี่ ก็คือมองคนต้นเกมเพื่อจะทำการช็อตต้นเกมให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ส่วนในเกมนั้นผมก็ได้เจอแฮกมากับตัว ซึ่งเขาไม่มีชื่อแล้วก็มาแบบเงียบๆเลย แต่การเล่นของเขานั้นคือวิ่งไวกว่า killer มากๆเลย ซึ่งในเกมจะเป็นยังไงงั้นเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม Let's go. โอ้ shit ลมหายใจมาออก ลมหายใจมาออก ด่านขว้างจัดเลยนะ โอเค สองคนโอ้สี่คน โอเค อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ถ้าเราติดตรงไหนคุ้มอะประมาณตรงนี้แล้วกัน อ่ะ สามคนไป สวย ตามที่คาดหวัง โอเค เราเอาคนที่เข้าแมสยากๆนะ อืมเอากูไว้ เราพยายามเล่นตัวที่แมสยากๆก่อน เพราะเราก็ต้องปล่อยไปเลยอะเพราะตรงนี้เราโซนไม่ได้ อุ้ย ทำเลย เรียบร้อย หน้าสั่น หน้าสั่นงือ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 โอเค สวย ได้หนึ่งเฟส ปั่นไฟตรงนี้ไม่เสร็จ เขาฉีกไปแล้ว ไปไป เราปล่อยเขาไป เราเล่นเรื่อยๆ เฮกรูนเราอยู่ไหนอะ โอเคเจอคนละ โดน สวย เนี่ยไม่จำเป็นต้องหลอกไฟเลยไฟแดงมันจีตูตลอดเวลา คือโอเคจัดเลย โอเคคนเดียว ไฟแดงเขาจีตูจูไฟแดงจีตูจูนั่งรีบนั่งรีบ นี่อ่ะเห็นปะหลงเอง นั่นคือ add-on ที่ the best of the best god ของ the doctor กันเลยทีเดียว <laughs> พูดเหมือนเวอร์นะแต่แม่ง add-on เดียวแม่งเท่ากับสี่อันอะเฮียโคตรโกง เฮกรูนไปแล้วว่ะ โอเครีบไป แล้วถ้าไม่มีชื่อได้ไงวะนะเป็น เห็นปะมีร่างปลอมแปลว่าเขาอยู่ตรงนู้น ซ้ำเลยดีกว่า เราซ้ำได้ต้องซ้ำอ่ะ โอ้ไม่มีให้ซ้ำเลยเหรอ อีกตัวหนึ่งไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเพื่อน เพื่อน โอ้ติดอะไรเนี่ยน้อง เรียบร้อยหลง ตัวปลอมบางคงไม่เห็นมั้ง <laughs> สบายเมื่อกี้ตัวปลอมแม่งบังเดินชิวเลยเมื่อกี้ผมอะ ใช้ความรนรานของตัวเองนะจ๊ะ ไปไปเราต้องโซนฝั่งหนึ่งอะด่านนี้มันต้องโซนให้ได้อะ โอเคตรงนี้เขาไม่ได้ปั่น ไปดูงูดีกว่า อ่ะตรงนี้มีคน มาดูจากหุ่น เป็นปลอมของเรา ใช้การมองใช้ออร่าของตัวปลอมให้เป็นประโยชน์นะ โอเคอยู่สองคน ไปนู่นละ งั้นไล่เลยกันยังไม่มีใครไปช่วยอ่ะ เอาเรียบร้อย เอ้ยโหกำลังบอกเรียบร้อยเลยโถนี่ไง อันนี้น่าจะติดขั้นสามนะเพราะเขาก้มอ่ะนี่ไงกรีดด้วยใช่ใช่โอ้โหได้ฮาร์ดเลยโอ้โหเกินเพื่อน พับไม้มาดิโอ้โหน้องพับมาจะได้คุ้มหน่อย เมื่อกี้เขาน่าจะตัวเขา spark กันนะ แบบ เขาเดินชนกันอะแล้วตัวมัน spark อะ เลยติดเป็นขั้นสาม อันนี้เฟิร์สก็ไม่แน่ใจนะว่าเฟิร์สปิด ปิดเสียงเล่นเกมไว้ เฮ้ย โถโปรจนได้กูต้องปราบโปรเนี่ย ปราบโปรเนี่ย ว่าโห ปราบโปรปิดชื่อเลยเหรอเกินไปเปล่าเพื่อน โอเคเกมนี้มีโปร ปล่อยไป เดี๋ยวกู report เอาเพราะกูได้คลิป เข้ามาไม่ได้เพื่อน สวยขอบคุณครับ แล้วมีกุญแจด้วยนะใช่ปะ เขามีกุญแจ คือแบบเกมนี้เขารอดคนเดียวแน่ๆแต่เราต้องเก็บเขาให้ได้ โอเค ถ้าเล่นโล่งๆคือยังไงเราก็ไล่เขาไม่ได้แน่ๆ เราแพ้เราแพ้โล่งอะ โปก็หัดฉลาดนะเดี๋ยวนี้ ดูดูดูวิ่งไงโอ้โหดูวิ่งไง ดูวิ่งดิน้องบาลัสสามจะไหวไหมเนี่ย นี่อ่ะได้แผลนึง เฮ้ยโปโปทำไรโปทำไรโปทำไรดักลายนะ โอ้โหดูวิ่ง <laughs> เกินไป โอ้โหไม่ถึงทีเดียว งั้นช็อตไป ช็อตให้เขา แตกสาม ให้เขาเล่นยากเขาเล่นยากไปให้เขาเล่นยากไป เฮ้ยเขาใจเย็นจัดเลย หรือเขา hack map ว่า hack ด้วยเหรอโอ้โห ว่าไม่ใช่ละ กูมงอ hack ได้แล้วเพื่อน ได้เลยได้เลยให้บาลัดขึ้นแล้วกัน ถ้ามีจังหวะหนึ่งที่เขาจะต้องพลาดแหละ โอ้โหดูวิ่งไง ตายเถอะ วิ่งแบบระดับโอลิมปิก โอ้โห wallhack ของแท้เลยอะ นี่ตีสามแล้วต้องเจออะไรอย่างงี้อยู่นะ โอ้โหแล้วบาลัดหลุด วิ่งบาลัดหลุดอะ ต้องรอเขาพลาด ไม่ได้เขามีกุญแจ อืมขอทำสมาธินะเพื่อดักให้ได้ เอาสองละ นี่อ่ะมาดิ ฮู้ โดนโดนกูไม่ต้องเอามึงตายคนเดียวกูก็คุ้มแล้วจริง หนึ่ง อ่าโอเคกูแขวนตรงนี้กูคุ้ม ตรงนู้นปล่อยเลยเครื่องท้ายตรงนู้นปล่อยเลย โปเลยน้องโปเลยน้องหืม เจอความใจเย็นพี่ไปก็ร้องไห้นะน้อง ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยคนนั้นเลยน้อง อ่าโอเค เฟิร์สปราบโป บอกแล้วต้องมีจังหวะเราที่เป็นของเราแหละ มันไม่มีหรอกถาวรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหมึงไปช่วยโปมึงเกินเกิน กูเหนื่อยอีกเอ ช่วยโปทำไมวะ โอ้ช่วยโปทำไมก่อน แล้วกูก็ไม่เฝ้าด้วย โอ้โหดูมันวิ่งไง โอ้ดูมันวิ่งไง ช่วยโปไหมวะ มาด้วยกันเหรอ เดี๋ยวต้องปล่อยวะ กระจอกมึงอะ อืม ช่วยโปพวกนิสัยไม่ดี มันทำให้สังคมเกมมันน่าเบื่อ ใช่ไหม ดูมันวิ่งทีวิ่งทะลุจักรวาล อืม อะไรสะบัดอะไร โคตรเวรเลยอะ ดูโปแม่งวิ่งไปละ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงมันไม่มีชื่อให้ตั้งวะเชี่ยโปแม่งทันสมัยมากเลย โอ้โหโอ้โหดูวิ่ง คือแบบวิ่งระดับทะลุจักรวาลอะ <laughs> ทำไงให้ชนะวะ ต้องนอนหมดอะ ทำไงได้เราต้องทำให้เขานอนให้หมดอะ คือทางเดียวที่เราจะชนะเลย เข้ามาไม่ได้สวย อีกคนนึง โอ้โหช่องทางนี้เกิด เรียบร้อยแจ็คพอตจ้า ช่วยด้วยจ้าเจโฟจ้า เฮ้ยโอ้โห ฉันจะเลือกอะไรได้ไหม นี่ฉันจะทำคลิปรีวิว add-on นี่ต้องสู้กับโปรอีกเหรอเนี่ย โหตรงนี้มีท่ออีก ยอด เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เจออะไรอย่างนี้เนี่ย โห ทำอะไรอ่ะทำไมมันทำอะไรตรงนั้นได้อ่ะ ทำอะไรวะ โอ้โหวิ่งไปละโปโอ้โหดูโปวิ่ง โดดท่อ พับ โอ้โหยังพับท่านอีกเหรอแอนิเมชั่นไวเกิน อ่ะสู้ไงก่อนนะ โอ้สู้ไม่ได้อยู่ดี โอ้ สังคมเกมเบื่อแท้เลยอ่ะ น่าเบื่อเลยอ่ะ ปาดเปียว โอ้ ไม่น่ารีบตี น่าจะปล่อยสิบวิ อุ้ย ล้มไกลหน่อยเพื่อนสวย สวย ขอบคุณครับ โอ้ ได้ไงอ่ะ เห็นตัวละ โหโห อะไรมาทาน โหล มึงช่วยโป มึงเกิน มึงเกิน เกินไป เอ้ย อ๋อ สวย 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 ทำดี ทำดี โห ดู ความ ความเหี้ยของมัน โอ้โห ท่อมันอยู่หน้า เฮ้ย สวย ไม่เห็น สวย กูโคตรสะใจ กูขอ กูขอ กูขอเพื่อน มึง มึง มึงรอดเลย มึงรอดเลย มึงรอดเลยจริง กูขอตีมึงก่อนได้ไหม ขอตีมึงก่อน เดี๋ยวกูให้มึงรอดเลย กูขอคายไอ้เหี้ยนี่พอ กูขอ ไอ้เหี้ยนี่กูขอเก็บ ตัด ลงในแบ็คลิสต์ ลงแบ็คลิสต์มึงไม่ได้ เพราะมึงมีชื่อ <laughs> รอแป๊บเพื่อน งอกไปเลย thank you หลาย thank you หลายเพื่อน นี่ สมควรเป็นสิ่งที่มึงควรได้เพื่อน เอาไปเลย มึงออกออกไปเลย เอาไปเลย สิ่งที่มึงควรได้คือการออก ยอด และเป็นผู้เล่นดีเด่น แต่กูขอเก็บไอ้เหี้ยนะ แม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย มึงออกไปซะ ออกไปซะไป ออกไปเพื่อน เอาไปไหนอะ ไม่ได้นะกู กูขอ กูขอได้ปะ <laughs> แม่งไม่เอาอ่ะ โอเค โอเค อ่าอ่าโอเค ไปไป ออกไป สวย อ่า ถือว่ามึง พวกมึงรู้กันใช่ไหม ได้ โอเค ออกไป ขอบคุณครับ ขอบคุณที่จัดการโปรนะครับ ให้เกมมันน่าเล่นขึ้นเยอะ ลาก่อนเพื่อน กูสะใจ กูคุ้ม กูคุ้มแล้ว